สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทริคบัคบอสราชินี ด้วยการดึง สายแลนนะครับ ไปชมกันเลยครับ
ลองมองย้อนไปในวันที่มีความสุขลองคิดทบทวนเรื่องราวที่เราเคยผ่านเก็บวันเวลาเก็บความทรงจำเก็บเรื่องราวเหล่านั้นเอาไว้ในใจ ดอกไม้ที่เราสองคนเคยร่วมกันปลูกถนนเส้นนั้นที่เราสองคนเคยผ่านกล่องของขวัญกล่องนั้นตุ๊กตาตัวนั้นที่เธอให้ฉันยังจำมันได้ไหม วันเวลาที่แสนมีความสุขวันที่เราซาบซึ้งและตรึงใจอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานๆรอยยิ้มของเธอยังจำมาจนถึง
พอดีไม่ได้คัดทีมมานะครับ อาจจะนานหน่อย
ใจช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุกๆอย่างมีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉันว่าฉันจะรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันมีไว้เพื่อเธอเพียงคนเดียว
ช้าจัง
แต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกความรักที่เราสองคนเคยร่วมกันสร้างความทรงจำดีๆฉันก็ทำมันพังเหลือเพียงความหลังตอกย้ำหัวใจวันเวลาที่แสนมีความสุขฉันก็ทำมันหล่นหายไปอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานๆรอยยิ้มของเธอฉันคงไม่มีวันได้เจอ
พอบอสขึ้นก็ให้เพื่อนชนก่อน
ได้เพียง
แล้วก็ค่อยถอดนะครับ
เคยนุนกอดทุกๆสิ่งและทุกๆอย่าง
อ่าเตรียม
ที่กอดเธอ
ถอด
วันนี้เมื่อเธอไม่อยู่ว่าเตียงของฉันมันกว้างแค่ไหนอ้อมกอดของฉันอยากกอดเธออีกครั้งแล้วจะพูดดังๆว่าฉัน
ก็กะว่าให้เพื่อนชนตายแล้วก็ค่อยเสียบนะครับ
วันเวลาที่แสนมีความสุข
ตอนนี้ผมยังไม่เสียบนะครับ
ไปอ้อมกอดที่เธอเคยให้รอยจูบหวานๆฉันคงไม่มีวันได้เจออีกแล้วกอดหมอนที่น้ำลายเธอยืดใส่ช่อดอกไม้ที่เธอให้ฉันเก็บไว้ทุกๆสิ่งและทุก
ผมเสียบแล้วนะครับปุ๊บ
มีไว้เพื่อคอยเตือนใจฉันว่าฉันจะรักใครไม่ได้อีกวันนี้ฉันพร้อมจะหยุดหัวใจอ้อมกอดของฉันรอยจูบของฉันมันมีไว้เพื่อเธอ